สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละล้าไลออนคาร์นะคะ วันนี้สาวกของรถตู้ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะการจะมาลดราคาพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ดูนี้สำหรับลูกค้าออนไลน์เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ กับการรอคอยที่การจะมารีวิวให้ดูนั่นเอง และคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai H-1 Deluxe นะคะ เป็นตัวท็อปสุดในของ สิบเอ็ด ที่นั่งนั่นเองนะคะ เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้การต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะ ว่าเขาจะผลิตในปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนในปี สองพันสิบหก และการขายในราคาของปี สองพันสิบสี่ นะคะ และราคาพิเศษมากๆนะคะ ไปฟังท้ายคลิปกันให้ดีๆนะคะ และคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดด้วย ใช้น้อยมากๆ สภาพสวยและเป็นตัวท็อปสุดมากๆนะคะ และเป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยได้สีดำดุดันจริงๆนะคะ และคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าสำหรับคันนี้นะคะ การต้องบอกว่าโฉมของเขานะคะ กับการแต่งแบบนี้อันนี้นี่ตรงรุ่นนะคะ มาจากโชว์รูมป้ายแดงเลยนะคะ และของแถมอีกเพียบแน่นอนอ่ะเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะใหม่ขนาดไหนนะ นะคะจะเป็นรุ่นของกระจังหน้านอนในปี สิบสี่ สิบห้า นั่นเองนะคะนี่แล้วนะคะโฉมนี้เขาจะเป็นสีเดียวทั้งคันจะไม่ใช่ทูโทนแล้วนะคะสำหรับไฟนะคะดูเลยโหใหญ่มากนะคะ รุ่นของตัวรถตู้นี้นะคะ แล้วสีสวยมากๆมีอ่านี่ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วนี่การให้ดูเลยสำหรับสีนะคะ จะเป็นสีดำอย่างที่การบอกสียอดนิยมของตัวฮุนไดนั่นเองนะคะ จะทำให้ดูแบบว่าน่าใช้งานมากดุดันมากๆสวยมากๆ และรุ่นนี้นะคะจะเป็นป้ายทะเบียนฟ้านะคะ ก็คือรอยสองนั่นเอง จะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะสำหรับตัวแม็กนะคะแม็กจะเป็นแม็กลายนี้เลยค่ะ ลายตัวท็อปนั่นเองนะคะ และยางจะเป็นยางใหม่ของ Bridgestone ปี สอง พันยี่สิบสอง กันเลย โอ้โห ได้ยางใหม่ไปอีกแล้วนะคะสำหรับรถสวยๆของร้านเรานะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนี่ และสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้ชุดแต่งโครเมียมนะคะ มันจะตัดกับสีดำมากจะทำให้ดูหรูหรามาก นี่ครอบมือจับนั่นเองนะคะ หรูหรามากๆเลย ลูกค้าดูเลยนะคะ สภาพสวยมากๆ นี่การ แบบไล่ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ คันนี้นี่คือแบบว่าใหม่มากๆ เพราะใหม่เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะสำหรับด้าน เขาก็จะมีชุดเตรียมครอบไฟท้ายด้วยนะคะสำหรับตัวท็อปเขาก็จะบอกเลยนะคะว่าจะเป็นรุ่น Deluxe นะคะ ตัว H วัน นั่นเอง เวลาเปิดก็ง่ายแค่นี้เองเขาจะดีดขึ้นเลยนะคะะเดี๋ยวการจะให้มาดูตัวน็อตกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับอันนี้นะคะจะเป็น ประตูหลังนะคะ นี่น็อตประตูหลังไม่มีไขเดิมๆนะคะ คันนี้คือสภาพใหม่มากๆ ลูกค้าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ ภายในจะได้เป็นสีเบจนั่นเองนะคะ นี่แล้วเบาะนะคะ การให้ดูเลย เบาะใหม่มากนะคะโอ้โห ใช้งานได้แบบว่าอย่างดีเลย แล้วคันนี้นะคะ การจะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนั่นเอง บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยได้ฟิล์มใหม่ไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าใหม่เพียงเท่านี้เนี่ยภายในจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในนะ เดี๋ยวการสตาร์ทให้ฟังนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแล้วนะคะ โอ้โห สภาพเครื่องอะไรเครื่องเวลาสตาร์ทนี่คือนิ่มมากไม่มีเสียงแก๊กๆเลยนะคะ เริ่มกันในส่วนของตัวเบาะเลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจก็คือข้างหน้านะคะจะนั่งได้สามคนเลย ไว้ชากาแฟก็ได้นะคะ หรือจะนั่งทั้งสามคนก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ การให้ดูเลยเบาะสภาพใหม่มากๆนะคะ และในส่วนของประตูนะคะ ลูกค้าดูเลย คือริ้วรอยน้อยมากคันนี้ใช้ดูแลมากๆนะคะ และในส่วนของคอนโซลสีดำการไล่ให้ดูเลยนะคะ ใหม่จริงๆ แล้วจะมีแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะคะ และ หน้าจอนะคะ ตามรุ่นเลยเขาจะมีทีวีจอหน้าแล้วก็จอเพดานนั่นเองนะคะ จอนะคะจะเป็นจอระบบสัมผัสนะคะ มีระบบนำทางด้วยนะคะ วิทยุ ทุกอย่างเลยลูกค้าสามารถกดใช้งานได้เลย ในส่วนของแอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์หลังนะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้เลย ส่วนแอร์เราสามารถจะปรับพัดลมอะไรได้เลยนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วตรงนี้คือใหม่ไม่มีริ้วรอยเลยแล้วลายไม้สวยมากๆ คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนี่การให้ดูเลยนะคะ แล้วพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย กระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ นี่และในส่วนของตัวคู่มือ book service ลูกค้าดูเขาใส่เป็นแบบว่าโอ้โหพลาสติกมาเลย มีแบบว่าเป็นไอ้นี่มาเลยนะคะ แผ่น ซี ดี เดี๋ยวการจะให้ดูเลยนะคะ คู่มือการใช้งาน Hyundai นี่เลยนะคะ คู่มือการใช้งาน Hyundai แล้วก็อันนี้จะเป็น book service นั่นเองนะคะ เดี๋ยวการจะเปิดให้ดูเลย นี่สำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกคันนี้ก็คือมีการดูแลศูนย์นะคะ นี่ อ่า โอ้แบบว่าใช้งานแบบว่าดูแลเลยนะคะ นี่นะคะคือเบาะแถวที่สองนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหใหม่มากๆนะคะ การใช้งานนี่คือน้อยมาก แล้วเวลาขึ้นก็ขึ้นง่ายเหมือนกันแค่นี้เองนะคะ รถตู้เป็นอะไรที่นั่งแล้วสบายมากๆนะคะ แล้วเวลาที่เราจะขึ้นแถวที่สามที่สี่ก็ง่าย มันแค่ง้างตรงหัวเบาะแค่นี้เองลูกค้า นี่ง้างตรงหัวเบาะแล้วก็เดินเข้าไปเลยนะคะ เบาะแถวที่สามที่สี่ก็คือใหม่มากๆ ลูกค้า การบอกเลยว่าแทบไม่มีใครนั่งพลาสติก belt อะไรนี่คือยังอยู่เลยนะคะ โอ้โห ใหม่จริงๆคันนี้ หลังคาอะไรนี่คือไม่มีแบบว่าคราบแบบว่า รอยสักยันต์หรืออะไรเลยนะคะ และบนเพดานนะคะ ก็ยังมีทีวีเพดานนั่นเองนะคะจะอันนี้นะคะการต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นการกดเท่านั้นห้ามง้างนะคะ เพราะว่าง้างจะเสีย เพราะว่าจะเป็นจอจากตามรุ่นของ Hyundai เลยนะคะ เวลาเราปิดอย่างง้างนะคะ เราปิดตรงนี้อ่านะคะ จอจะได้ไม่เสีย และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับแอร์ แอร์ไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่าเขามีแอร์โหเยอะมากเลยนะคะ ข้างหลังแอร์สามตอนเลย เท่ากับว่าแถวของเบาะเลยนะคะหกช่องไม่ร้อนแน่นอนนะคะ และสำหรับฟังก์ชันพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเบาะ แถวที่สองสามารถหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะคะ โหบอกเลยว่านี่ลูกค้านะคะ เวลามีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลูกจะใส่คาร์ซีทเวลาไปเที่ยวไหนนี่การ หันให้ดูเลยอ่าเห็นไหมคะ เราสามารถที่จะไปเที่ยวกันได้เลยนะ ใส่คาร์ซีทป้อนอาหารลูก บอกได้เลยว่ามันดีมากๆนะคะ ฟังก์ชันมันครบมากๆสำหรับลูกค้าแบบว่าที่มีลูกอ่อนเหมือนกันเนี่ย การมีน้องใช่ไหมคะ โอ้โห การเวลาไปไหนการจะเลือกฮุนไดเลยนะ ใส่คาร์ซีทป้อนข้าวเล่นกับเขานะคะ เด็กมีความสุขมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยดูแลมาอย่างดีรถมือเดียวจากป้ายแดงห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะสำหรับรถตู้ห้องเครื่องเปิดง่ายมาก เพราะว่าเขาจะเป็นฝากระโปรงแบบว่าเล็กนะคะอ่ะเดี๋ยวไล่มาดูเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฝากระโปรงหน้าของคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะโหน่าใช้มากๆที่กันความร้อนอะไรคือใหม่มากๆนะคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วเขาก็จะบอกที่ตัวเครื่องเลยนะคะว่าเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วลูกค้าดูเลยเครื่องไม่มีขยับเลยโอ้โหไม่มีเสียงแก๊กๆอะไรเลยคันนี้นี่คือดูแลมาดีมากๆนี่การสตาร์ทแบบว่าเกือบชั่วโมงแล้วนะลูกค้าคือเครื่องแบบว่าจับนี่คือร้อนแล้วนะแต่ไม่สั่นเลยอ่ะไม่มีเสียงแก๊กเลยเสียงนิ่มมากและพิเศษนี่เลยค่ะแบตเตอรี่นะคะการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะได้แบตเตอรี่ใหม่ๆโซโซซิงซิงไปใช้เลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะการบอกเลยว่ารถก็สวยแบตเตอรี่ใหม่ฟิล์มใหม่นะคะชุดแต่งโครเมียมยางก็ใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะบอกว่าคันนี้ครบมากๆและสำหรับรถของการคันนี้นะคะการรับประกันเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นรถมือเดียวเล่มไม่เคยสูญหายเล่มสวยๆกันเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่หารถตู้นะฮุนไดอยู่อย่าช้าเลยนะคะคันนี้การเน้นย้ำเลยว่าได้รถสวยได้ตัวท็อปสุด สิบเอ็ด ที่นั่งและราคา การบอกเลยว่าพิเศษมากๆเพราะคันนี้นะคะถ้าดูคลิปนี้ของการนะคะลูกค้าเอาส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทนะคะการลดเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าลูกค้าจะได้รับรถสวยๆสภาพ โอ้โหถูกใจแน่นอนในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและลดลงจากป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ซื้อได้ยังไงลูกค้านะถามว่าลูกค้าได้ใช้รถตู้ในราคาไม่ถึงล้านอ่ะมันน่าใช้มากๆนะคะแล้วรุ่นฮุนไดรุ่นนี้ไม่มีการจุกจิกแน่นอนนะเพราะการขายมาโหจะเป็นร้อยคันอยู่แล้วนะคะลูกค้าไม่เคยบอกเลยว่าโอ้โหจุกจิกบอกว่ามีแต่บอกว่าอึดทนมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะและของแถมของการยังไม่หมดนะคะขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะพิเศษมากๆจ่ายเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทและการยังจะให้ของแถมขึ้นตามนี้ด้วยนั่นก็คือไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอนให้ฟรีนะคะโอ้โหของแถมจัดเต็มเลยและสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์บอกเลยนะคะว่าคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนสูงสุดเอาไปเลยเจ็ดปีและดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าสนใจรถของการง่ายมากๆนะคะลูกค้า ดูรีวิวของการเลยนะคะ แล้วก็อยากจัดไฟแนนซ์บอกการและน้องๆได้เลยนะคะ เพราะว่าการจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงาน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พอไฟแนนซ์อนุมัติ เราก็ส่งให้ฟรีอีก โอ้โห บอกเลยคำว่าฟรีฟรีฟรีเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอยู่สวยๆหล่อๆอยู่ที่บ้านรับรถสวยๆไปแบบฟรีๆได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆเพียง inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หรือลูกค้าบอกว่าเอ้ยคุณการอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านทำยังไง ง่ายมากๆนะคะ เพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือสองนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะคะ ร้านการอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เอง อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ หาง่ายมากๆเลย ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดลูกค้าเข้ามาได้เลย และก่อนที่การจะส่งรถถึงมือลูกค้านะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสี ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ดูแลรถให้พร้อมกับส่งมอบให้กับลูกค้านะ รถของการต้องสภาพป้ายแดงสวยๆถึงมือลูกค้านะคะ และสำหรับวันนี้การรีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามการด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การจะมารีวิว คันไหนติดตามกันด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวนี้นะคะเราจะมีช่อง TikTok นะฝากลูกค้าติดตามในช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ